บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมา จีอุดมชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิ สุจิรังปะรินิพพุตโต คุเณหิ ธะระมาโน ทานิ ปะรามิหิ จาทิสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยะ ธัมมัง จารามิ โสทินา สมันตา จักกาวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สักเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเถ จันตะลิเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะหะ วัตถุมหิเขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละ ทะละวิสเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติทันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณัง อะยัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณัง อะยัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณัง อะยัง อะยัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนายะวะหังสัมมาสัมโมสะ ลิตะวัตถุ วิเศษภูตัง อัญโญยายุตะ คุณโยคะวะสัมปะวันตัง อสุมิ ตะยัมหิปิตเถวะยถาติทันเถ เอกังวินาตถิ ตะเรสะมะสัมภาเวนะโลเกกะทาจิจาจิเรนจาปาตุภูตัง คัมภีรยาวิสยังอติทุสะถังวิญญูหิปติตะชาเนหิ วิชยารูปังโลกัมหิเกหิจิกุทะ กะทะจุปะภะละพานียังเกสชิสุทุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนาสิสุทธะ ปสาทะทานัง ปุญญัตถิกานามะสมุตตมะ ปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรามังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสยถังสัมมากิเลสมะระโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะ เลหุปะเสวนียังมาเนหิจาปิสรณังคมานิยาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังนัสสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังนะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสามานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปัสสนะจิตตา ตถานุปาลิจริยาสถารตาจาปุญเญนะตถะสุกาเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุ โยเจถาธัมมาวินัยยัมหิปมาณภูโตโลกุตะลาภิสมโยนิ ยาโตสุโพชังตโส ปะนิสยะจะยายะอยัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสากะชากาโล โยจักขุมาโมหมลาปะกัตโถสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลาสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสีเขมังชนะยังวิเนยังพุทธังวรัตตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทัจจะวินายกัจจะตันเตสะเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสาเมตุธัมโมชะทะโชโยวิยะ ตัสสะวะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมทารัสสะธารีสตาวะ สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมาวรัง ตังศิรสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตทาหังตเตสะเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาส เมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโยโคโย โลกัสสะปะปุปะกิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทินถิงตเตสะเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสาเมตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตะ เสวะเตนิธานะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีละทินทิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะ รัตตานายาสสะทุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุยาสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคชันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวันติโหนตุสัพพทานะโมกาลา นะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิเหมิเตชวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจวเตหิภิกขุสเตหิสพเพวะระหะเตหิสหหิจารุกาทัตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภวตาทัสนยาภิกขุสังฆัญจะ อะระอะระโขจตุนังสุจก อะระโขจตุนังสุทา วา สักกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุมสิ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิปัญจมันเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพวะ ระหะเตหิ สาหิจะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยปุเยนะ สันนิเวตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายา ภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตมุ เตนุปสังกเมยะมา อุปสังกมิตวา ภะคะวันโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อโทโขตาเทวตาเสยยะธาปิมนาภะละวาปุริโสสมิชิตังวาพะหังปสาระยะปสาริตังวาพะหังสมิชิยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาลหิตาภควันโตปุระโตปตุระหังสุวรรณโคตาเทวตาภควันตังอธิอภิวาเทตวาเอกามันตังอถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวากายาสมาคตา อาคาตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตาราภิกขโวสมาทาหังสูจิตาตโนชุกามกังสุสารถีวาเนตานิ ขาเหตวาอินทลียานิละขันติปฏิตาติอตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังชิตวันติขังอินทคีรังโอหาจามะเมชาเตสารันติสุทาวิมลาจังขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาคะมิสันติอปายาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวากายาปุริปุเรสันติเตียตโขภควาภิกขุอมาเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติตถาคตังทัสนยาภิกขุสังกัญจเยปิเตภิกขเวเหสุอติตามทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตาตังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยยะถาปิไมหัง เอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิคีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตาอิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกาโลธาภาสิสามิติเอวัมเพติติโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุกาสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาปิสัมปุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปสันนามานาวิลาภิญโญปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขุเตจะตปามกรุสุทวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุละหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตามัทะขุงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทะสุอเปเกนตามัทะขุงทิสาสภาบุภาอหุ ตาจัสสะพังอภิญญายาวะคิตวานาจักขุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิตายิสามิคีละหิอนุบุพาโสสัตตสหัสสาวายขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง จัสสะหัสสะเอมาวตายขานานาตาวามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง สัตตาคิราติสหัสสายขานานาตาวามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง อิเจเตโสสัสสะสายขานานาตาวามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง เวสามิตาปจัสสตายขานานาตาวามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง คุมพิโลราชาไคโกเวปุรสานิเวสนังพิญญนังสตหสะ สหัสสังยัคขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชาไคโกโสปะคาสมิติวนังปุริมาจาทิสังราชาทัตตาระโถปสัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ทักขิณาจาทิสังราชาวิรุฬโหตปาสสติกุมพัฒนาอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปโขวสาสตินาคานาอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง อุตตรจาทิสังราชาคูเวโรตปปัสสสติยคานาอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโถทักขิเนนาวิรุหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจันตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิถาทัทธรมนาอัทสุวนิกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวจานิกาสถามายากุเวทุเวเลทุวิลุงจาวิโยโตสหจันทโนกัมมาเสโทจากิโนมัถุนิมัถุจะ พนาโทโอภามโยจาเทวสุโตจมาตลิจินตาเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจสิโขเจวะตุนทรุสุยาวชสาเต เอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสาลชุพิโมธามนาอภิกามุพีกุณังสมิติวนังอาถาคุณภาสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลสตราอาคูปยาคาสหายติภิยามุนาทตานาถาจาอาคูนาคายสัชโนเอราวโนมหานาโคโสปะขาสมิติวนัง เยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทัจกุเวหายสาเตวนะ มัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสังนามังอภายันตถานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมมากาสีพุทโธสย นาหาหิวจาหิอุปวหัญญันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหัตเถนะ สัมพุทธังอสุราสิตาภาตโลวาสาวาเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวรสา เวปจิตติสุจิจิจะ ปหาราโท นภุชิสหสตัญจา ปริปุตตานัง สัพเพวิโรจนามกาสายนะเหตวาปริเสนังราหุปทามุปาคมุง สมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปถาวิจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวทุจะเทวาสาลิจะสมาจทุเวมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นาคตานิปุรคิตวาอาคูปถาวลหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโทเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวามิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมทามนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวชลามขีสิขาริวาอธิมัตตาจาโรชาจะ อุมาปปานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจาจุนตาจาอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสะ วะเนสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตาวาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมทามนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสุตมาขิถาปทุสิขาอาคูอาคูมโนปทุสิขาเย อัฏฐาคูหริโยเทวะเยจาโลหิตาวสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตาวาวิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวนารัสสหโอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปาชุโนโยทิสาภิวสติทเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตาวาวิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสันสิโนลพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตาวาวิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามนะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาวาวิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาจติมัคคีลัง โอคาตินา มนาสวังทะเขโมขตาลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุปรามาปรามาโตจะปุนตาอิทิมโตสหสนังกุมารติโสจะโสปะขาสมิติวนังสหัสสะพระมาโลกานังมหาพระมาพิติทัตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโส ทเสตาอิสระอาคูปเจกาวสาวันติโนเตจัส เตสัจจามัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตสัสสเพอภิกันเตสิเทเทเวสภามะละเกมาลเสนาภิกามิปัสสกนะหสามัทิยังเอถาคณะหัตถปนัฏฐาลาเคนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถามาวุมุชิถาโกจินังอิติตถังมหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิ ปณินาตาลามาหัจจสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโคเมโคธนาชันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวันติสังกูโทอสยังวเสตจัสสพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอมติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต